ที่ครอบครัวเราไม่เคยมีอะไรเลย ไม่เคยมีบ้าน ไม่เคยมีรถ ติดลบเป็นหนี้คือแต่เองก็มีความฝันตอนแรกเลยจากแบบเด็ก5 ขวบร้องเพลงได้ช่วยพ่อแม่อยากให้พ่อแม่มีรายได้ เราก็อยากแบบดูแลตัวเอง จะได้ไม่เป็นภาระให้คุณพ่อคุณแม่ก็ร้องเพลงหาเงิน หาทุนการศึกษากันนะคู่กันตั้งแต่เด็กไปร้องเพลงตามต่างจังหวัดได้ทิปมา 10 20 100 200ดีใจ วันนี้ได้กินขนมแล้วอย่างเงี้ยเราก็สะสมกันมาแต่ความฝันแต่คืออยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องเพราะแต่เคยไปเต้นเป็นแดนเซอร์ให้กับพี่เบนซ์พรชิตา ไปเต้นแล้วเราอ่ะก็อยู่ในห้องแต่งตัวของศิลปินด้วยอะไรอย่างงี้นะตอนนั้นเราก็ได้ยินเรื่องค่าตัว แล้วเขาก็พูดกันว่าเขาได้ค่าตัว100,000พี่แบบตาโตเลยโหในขณะที่เราอ่ะไปเต้นเราได้ค่าตัว300 บาท ศิลปินได้100,000ความห่างคือแบบฉันจะทำยังไงให้ฉันได้เป็นศิลปินแบบเนี้ยฉันจะเอาเงินแบบเนี้ยพี่แบบตั้งเป้าเลยตั้งแต่นั้นพี่ก็ร้องเพลงประกวดไล่ล่าทุกอย่างทำให้ตัวเองมีแสงทำให้ทุกคนเห็นตั้งเป้าเลยจะเป็นนักร้องให้ได้แล้วฝึกฝนตัวเอง แล้วประจวบกับพี่แต่ก็ไปต่อยมวยเพราะเนื่องจากว่าต่อยมวยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้เงินไงตอนนั้นเห็นว่าอะไรที่ได้เงินก็ทำหมดร้องเพลงด้วยต่อยมวยอีกคู่กันมาเลยทีนี้ก็ความได้เปรียบคือพอเป็นนักกีฬาต่อยมวยเราก็รู้สึกว่าเราแข็งแรงแล้วก็ได้ตรงเนี้ยเวลาเราเป็นนักร้องเราเต้นด้วยอะไรด้วย มันก็จะรู้สึกว่าแบบเราไม่เหนื่อย เรียกว่าเป็นนักร้องนักมวยคนเดียวในประเทศ
ณช่วงนั้น
มันก็เลยมีความเป็น signature แล้วคนก็จำพี่แต่ได้ แล้วมาออกอัลบั้มแรกก็คือหนูไม่ได้ตั้งใจดังตอนนั้นเป็นสี่สาว14แล้วก็มาเป็นอัลบั้มเดี่ยวเปิดใจสาวแต่ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อเพลงนี้ปลดหนี้